ค่ะ อันนี้ก็คือวัสดุและอุปกรณ์ของเราทั้งหมดนะคะ จะประกอบไปด้วยกระดาษสี ลวดหนีบกระดาษ แม็ก คัตเตอร์ ยาง ดินสอ กระดาษลัง ขั้นตอนการพับเครื่องบินมีดังนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการทำฐานของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการสาธิตในการยิงเครื่องบินของเราค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับสื่อการเรียนรู้เรื่องพลังงานจลน์ค่ะ ซึ่งทุกคนสามารถทำตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ